สวัสดีทุกคน เดี๋ยวพามาดูช่างฉาบขัดมันกันนะครับวันนี้ นี่คืออาจารย์นุ้ยนะฮะ มือโปรเลยคนนี้ ก็ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการฉาบท้องพื้นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะขัดมัน เสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะประมาณคานนี่นะครับ สีของพื้นขัดมัน ช่างเขาก็จะทำการโปะปูนไว้ก่อนเนาะ แล้วก็รอให้มันหมาดๆเสร็จแล้วก็ ค่อยเอาปูนน้ำปูนหรือว่าผงปูนมาทำให้มัน ขัดมันอีกทีนึง คือมันเป็นศิลปะทุกคน มันเป็นศิลปะ นี่ครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะสวยงาม ขนาดไหน โอเคครับ